ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม poomgamertv อีกเช่นเคยครับ วันนี้เกม Valor Legends นะครับ เมื่อกี้ ผมสุ่มได้ตัว ซึ่งว่าเป็นตัวที่แบบดีมากครับ ได้ผมจะบอกครับผมได้จากไหนนี่ผมได้จากไอ้นี้เลย แต่เป็นของด่านเป็นด่านของไอ้นี้นะป่า แหลมน้ำนะ โอเคนี่เดี๋ยวให้ดู นี่
Furious
เฮ้ย
will blow away all filth.
ผมถึงกับเฮ้ยเลยอ่ะ ไอ้ผมได้ยังไง ไอ้ผมแบบโอ้โหโคตรอยากปั้นอ่ะเดี๋ยวขอดูนี้ปั้นเป็นเลเวลเท่าไหร่78 78นะครับ ไอ้78แต่ว่าถ้าเกิดเอาไป นี่โอเคเราสามารถไอ้นี้ได้ เฮ้ยนี่ปลดล็อกแล้วมา นี่ เฮ้ย เป็น140นะ คือแบบ เฮ้ยเลยอ่ะไอผมขอเอาตัวนี้ออกนะ ผมจะเอาตัวนั้นมาใส่แทน ใช้50 เมตรนี่ผมจะไม่ใช้ ผมขอปั้นเลยได้ปะปั้นไป test เลยได้ปะ สมได้ตัวใหม่ขอปั้นไป test เลยได้ปะ เดี๋ยวขอใส่
Furious waves
item ให้ หน่อย
will blow away all filth.
แต่ผมไม่มีตัวนี้มันปั้นไปแล้ว เฮ้ย พูดแล้วแบบ ขอ test หน่อยนะขอ test หน่อยขอ test ตัวใหม่ขอ test ตัวใหม่ ขอแทนตัวนี้นะ โอเคพลังไม่ต่างกันมาก กับ เนี่ยผมได้ตัวนี้มาด้วยเนี่ย ผมอยาก test ด้วยกันอ่ะที่ผมขอ test ด้วยกันได้ป่ะผมตื่นเต้นมาก ผมต้องใช้เพชรแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ โอเค เป็นตัวที่แบบน่าจะ combo นรกได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาใส่ item ก่อน
By the shattered bones
โอเค item ได้ มา ครับ อ่ะ ประมาณนี้แต่ว่าค่าพลังลบเราอาจจะลดลงนิดหน่อยไม่ว่ากันนะผมอยากมา test ดูเฉย นี่แล้วก็ตัวนี้ โอ้โหไม่หน่อยละลงเยอะเลย มาลองดูเผื่อชนะ เผื่อสตีฟเราแบกไหว เพราะ skill มันค่อนข้างกวนนะครับ ผมก็เลย ต้องลองละ นี่ skill ของนางเงือกนะ เทพีแห่งความโกรธอะไรสักอย่างผมลืมชื่อ อุ้ยหาย กูบางไป มันต้องปั้นครับ ถ้าเกิดเอาใส่อย่างนี้คือแบบบางบางบางจัดอะ เฮ้ยแต่ว่าดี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 ครับดี เนี่ยตัว เนี่ยแม่ชีแห่งความสิ้นหวังลูเชียนะครับ กับ ไหนเอ่ย นี่
A bird
เทพธิดาแห่งทะเลพิโรธนะครับ
sea.
ดอริสนะครับ คือแบบดีดีมาก <laughs> ผมยังตกใจเลยสุ่มได้ไอ้สองตัวเนี้ย ตัว
Does not
ตัวนี้กับตัวนี้
By the shattered bones
ตัวนี้ผมสุ่มได้จากการสุ่มหนังสือธรรมดานะ โอเค คือผมไม่มีตัว ทำไม่มีตัวปั้นอ่ะ คือผมได้ตัวดีแต่ผมไม่มีตัวปั้นอ่ะ
Does not
ผมต้องหาอย่างละตัวมาอีกนะครับ ถึงจะสามารถปั้นได้นะ อย่างละตัวมาอีกไม่พอนะครับ ต้องหามาอีกนะครับ อย่างน้อยๆ3ตัว หามาอีก3ตัวครับ จะแบบเป็นอะไรที่แบบพอดีมากเลย ปั้นน่าจะขึ้นได้ประมาณ4ดาวม่วง 3-4 ดาวม่วงประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าผมมา แบบดีใจมากครับ สุ่มได้ตัวนี้ แต่ว่าต้องในการทำไอ้นะ โอเคครับ ขอจบคลิปก่อนละกัน ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรก็ขอโทษด้วยครับ โอเคครับ บ๊ายบาย